เหมือนหัวใจฉันจะหลุดเหมือนเวลาหยุดเดิน จากนี้ไปเธอรู้อะไรบ้างไหม
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีทุกท่านเลย <laughs> วันนี้จะมาเกี่ยวกับเขาบอกว่ามีคนเขาบอกกันว่า เฮ้ย ผู้หญิงเนี่ย เวลาใส่รองเท้าส้นสูงแล้วเนี่ย จะดูมีพลังอำนาจมากขึ้น จริงหรือเปล่า วันนี้เราต้องมาดูกัน เราต้องมาลองฟังกันดูว่าอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ก็เป็นเรื่องจริง เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะที่รองเท้าส้นสูงเนี่ยมันจะช่วยผู้หญิงดูมีพลังอำนาจมากขึ้น ดิฉันได้ทดลองด้วยการให้ผู้บริหาร 5 คนค่ะ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ตัวค่อนข้างเล็ก ยืนเรียงแถวกัน เทียบกับผู้จัดการอีก 5 คนที่มีความสูงเท่าๆกัน ก็พบว่า เฮ้ย ผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยจะชอบที่จะใส่ส้นสูง แต่ละคนเนี่ยก็จึงใส่รองเท้าอย่างน้อย 2 นิ้ว สูง 2 นิ้วเลยนะ อย่างน้อยอ่ะ ซึ่งมันไม่เพียงแต่ทำให้ดูตัวสูงขึ้นเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ แบบบางคนพอมีอายุแล้วก็ไม่อยากจะใส่ส้นสูงเนอะ ใครที่วัยรุ่นอยู่ก็เอ้ยยังมีกำลังกำแรงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ไปสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ผู้หญิงไทยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะตัวเล็กแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะอยากทรมานตัวเองด้วยการใส่ส้นสูงอีกต่อไปปัญหามันก็จึงเกิดเพราะว่าในบางตำแหน่งนะคะ คุณก็ต้องมีความโดดเด่นบ้าง ดูมีอำนาจ ดูมีความน่าเชื่อถือและรองเท้าส้นสูงเนี่ยมันก็ช่วยเสริมสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณ ต้องออกไปพบลูกค้ารายสำคัญกับอีกคนที่มีตำแหน่งรองจากคุณแต่ตัวเขาเนี่ยสูงกว่าเพราะว่าเธอเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูง อาจจะฟังดูแปลกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือคนเนี่ยมักจะมองว่าคนที่ดูตัวสูงกว่าเนี่ยหรือตัวใหญ่กว่าว่าเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่านะคะ การดูเป็นคนที่แบบว่าตัวเล็กน่าทะนุถนอมอาจจะดีในบางโอกาสแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ในเวลาที่คุณเนี่ยต้องการที่จะแบบว่าแสดงความมั่นใจน่าเชื่อถือหรืออำนาจแน่นอนเลยนะคะ สิ่งที่คุณคงไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือการที่ลูกค้ามองข้ามคุณไปหรืออาจจะมองคุณบ้างเป็นครั้งคราวเพื่อที่จะรักษามารยาทและ แบบว่าหันไปพูดกับคนที่มีตำแหน่งรองจากคุณเป็นหลักเพราะว่าคิดว่าเป็นเจ้านายอะไรอย่างนี้ Stop หมายเหตุเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนว่านี่คือคำสันนิษฐานของคนคนหนึ่ง ซึ่งมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับกิ๊กเลย กิ๊กแค่มาอธิบายให้คนทุกคนที่เขาไม่ได้เจอข้อความนี้ฟัง ว่ามันจริงเท็จประการใดแล้วแต่ทุกคนคิดละกัน สิ่ง <coughs> ขอโทษค่ะช่วงนี้เป็นหวัดนิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณเนี่ยทำได้ก็คือ ติดรองเท้าส้นเตี้ยไว้ที่โต๊ะทำงานสักครู่หนึ่ง เพื่อที่จะได้เปลี่ยนเวลาอยู่ที่ทำงานอย่างน้อยที่สุดเวลาที่คุณเนี่ยไปเข้าประชุมคุณก็จะได้ดูว่าคุณเป็นเจ้านายตัวจริงใส่ส้นสูงไปบ้างอะไรอย่างนี้ ต่อมาจะมีเทคนิคสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการใส่ส้นสูงกันบ้างนะคะ เราก็ลองก่อน ลองเริ่มจากรองเท้าที่มันมีส้นเล็กแต่ไม่สูงมากก่อน ดูก่อนแบบว่ามีส้นสักนิดนึงยังไงมันก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ต่อมาเราก็ลองรองเท้าแบบมีเสริมด้านหน้า มีเสริมด้านหน้า จะทำให้เดินเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ แถมยังอินเทรนอะไรอย่างนี้อีกด้วย โดยที่จะเลือกให้เหมาะกับเสื้อผ้าที่มันสวมใส่ แล้วก็ดูให้มันแน่ใจว่า มันจะช่วยให้ขาของคุณดูเรียวขึ้นด้วยหรือเปล่า บางคนแบบ ขาเป็นคนที่ขายาวอยู่แล้ว ใส่รองเท้ามันจะมีแบบ เป็นเหมือนปากจระเข้แบบยาวๆออกมาอีกเนี่ยมันทำให้ขาดูไม่สวยนะคะ เราต้องเลือกให้เป็นด้วย และข้อสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะเลือกส้นสูงแบบไหน ขอให้แน่ใจว่ารองเท้าอยู่ในสภาพดี เดินไปแล้วไม่ลื่น เดินไปแล้วไม่หัก หรือว่ารอยถลอกคงไม่ค่อยที่จะน่าดูนะอะไรประมาณนี้ คุณเป็นคนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องมีแบบ เฮ้ยรองเท้าอันนี้แพงว่ะ หรูว่ะ เฮ้ยดูแล้วสะดุดตาแบบ ชัวร์ว่าเป็นหัวหน้าอะไรอย่างงี้ ก็ลองไปซื้อกันดูไปใส่กันดูนะจ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็มาจากลิซ่ากูลูนี่ลาไปก่อนของ jk kik สวัสดีค่ะ
ทุกครั้งที่เราใกล้กันฉันก็ลืมว่าหายใจ เหมือนอะไร